ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ iPhone 12 ครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเจ้า iPhone 12 เครื่องนี้ณปี 2023 เขายังน่าสนใจไหม ยังน่าซื้อมาใช้งานไหมนะครับสำหรับ iPhone 12 เองนะครับ เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2020 นะครับเพื่อนๆ ผ่านมา 2 ปี 3 ปีแล้ว แต่ว่ายังเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นของทาง iPhone นะครับที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ ไม่แพ้ iPhone 11 เนาะเครื่องมือหนึ่งยังมีวางจำหน่ายอยู่ไหมยังมีวางจำหน่ายอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าต้องหาหน่อยแล้วกันเนาะตามเครือข่ายตามโอเปอเรเตอร์ต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีแบบเครื่องจัดโปรโมชั่นแบบราคาสุดพิเศษอยู่นะครับส่วนเครื่องมือ2เนี่ยตอนนี้ก็มีคนมาปล่อยเยอะแล้ว ราคาก็จะขายอยู่ประมาณหมื่น ไปปลายๆนะครับประมาณ 16,000 17,000 18,000 19,000 ประมาณนี้ครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่ขนาดความจุนะครับเพื่อนๆ iPhone 12 เองเนี่ยทำออกมาด้วยกัน 3 ความจุเนาะก็จะมีตัว 64 กิก 128 กิก แล้วก็ 256 กิกนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ลองเช็คดูดีๆแล้วกันนะครับผมก็แน่นอนครับในฝั่งของตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ถือได้ว่า iPhone 12 เนี่ยเป็นดีไซน์เริ่มแรกที่แบบยกเครื่องมาใหม่เลยนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ในตัว iPhone 11 ของเขา ถ้า iPhone 11 เนี่ยขอบจะเป็นขอบโค้งมนใช่ไหมครับผม แต่ว่าตัว iPhone 12 เนี่ยแน่นอนขอบเป็นขอบเหลี่ยมรองรับ 5G ดีไซน์ตัวเครื่องที่เวลาดูแล้วมันรู้สึกมันบางครับ ตัวขอบเนี่ยขอบบาง ตัวเครื่องบาง ดีไซน์ที่สวยมากๆ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันเนาะ iPhone 13 ก็ดีไซน์ขอบเหลี่ยม iPhone 14 ก็ดีไซน์ขอบเหลี่ยมครับ จะแตกต่างกันที่ติ่งตรงนี้นะครับที่แบบมีขนาดเล็กลง แล้วก็รุ่นปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นตัว Pro ก็จะเป็นตัว Dynamic ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็ยังคงเป็นจอติ่งอยู่อย่างเงี้ยครับผม ดังนั้นดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังคงทันสมัยอยู่นะครับเพื่อนๆพอร์ตก็เป็นพอร์ต Lightning นะครับผมลำโพงเป็นลำโพงคู่ที่เสียงกระหึ่มมากๆ อันนี้เสียงดีมีมิติชมเลยครับ ถ้าคะแนน 10 เต็ม 10 ผมให้เท่าไหร่ผมให้แบบ100เลยครับลำโพงเนี่ยดังกระหึ่มดีมากๆ ในเรื่องตัวลำโพงของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ iPhone 12 ธรรมดาเนี่ยขนาดหน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 6.1 นิ้วนะครับ แน่นอนถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่เคยใช้แบบตัว Pro Max มาตัวหน้าจอใหญ่มาตัวพัดมาอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบต้องปรับตัวเนาะเพราะว่าเคยใช้ตัวจอใหญ่มา แต่คนที่แบบใช้จอขนาดนี้มาผมว่าใช้งานได้สบายครับเพราะว่าเขาเป็นไซส์หน้าจอที่กำลังพอดีกำลังน่ารักเลยนะครับพกพาง่าย พกพาสะดวกเล่นเกมก็control ได้ดี หรือว่าจะดู YouTube ดูคอนเทนต์ก็การใช้งานก็เต็มที่เต็มอรรถรสครับเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญแบบเวลาใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าเสื้ออย่างเงี้ยมันสะดวกครับ เพราะว่าตัวผมเองผมใช้ iPhone 13 ที่เป็นเครื่องหลักเครื่องประจำอยู่เนี่ยก็ใส่เคส UAG ไปก็ไม่ได้หนามากไม่ได้แบบเฮ้ยมันแบบ มันเทอะทะจนเกินไปอย่างเงี้ยมันกำลังไซส์กำลังพอดีมือเลยครับในเรื่องตัวดีไซน์เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันส่วนตัวผมเองที่ได้สัมผัสมาต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่แบบน่ารักกำลังพอดีครับผมในเรื่องตัวจอนะครับ 6.1 นิ้วเนาะ แล้วตัว panel หน้าจอของเขาเนี่ยจะต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้ตัว iPhone 11 เนี่ยจะเป็นตัวจอ LCD ใช่ไหม พอมาเป็นตัว iPhone 12 แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นตัวจอ OLED เป็นตัวจอ Super Retina XDR นะครับเพื่อนๆ ก็มี True Tone ในเรื่องตัว contrast เนี่ยก็โอ้โห 2 ล้านต่อ 1 เลยนะครับ ซึ่งต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านี้มากๆเลยนะครับ ความสว่างเนี่ยก็สว่างจ๋าเลยครับผม ก็สูงสุดอยู่ที่ 1,200 nit เลยนะครับในโหมด HDR เนาะ ก็แน่นอนการแสดงผลดูเนียนตา ดูสบายตา ดูสวย ดูสดดีอยู่แล้วครับ feeling ในการ touch ดีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ถ้าเทียบกับ รุ่นปัจจุบันแล้วกันที่เป็นตัว Pro ตัว Pro Max นะก็คือตัวจอนะจะได้เป็นตัวจอ 120 เฮิร์ตซ์แต่ถ้ารุ่นปกติก็ยังเป็นจอปกติอยู่นะครับเป็นจอ 60 เฮิร์ตซ์ปกติ แน่นอนครับจอ iPhone น่ะการใช้งานมันลื่นไหลมัน smooth ดีอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ touch ดี touch ติดมือดีการแสดงผลต่างๆ ก็โอเคดีอยู่แล้วนะครับในจอไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องตัวจอของเขา ในเรื่องตัวชิปประมวลผลครับ Apple A14 Bionic ครับผมก็จะเป็นแบบ 6 core เนาะก็จะมีตัวประสิทธิภาพเนี่ย2 core แล้วก็ประหยัดพลังงาน 4 core นะครับแล้วก็จะมีตัว GPU นะครับเป็นแบบ 4 core นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ย CPU ยังคงเป็นตัวแรงในอันดับต้นๆอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะ 2 ปี 3 ปีแล้ว ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็ยังสู้คู่แข่งได้แบบสบายๆครับยังเป็น CPU ที่แรงอยู่ในอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับในบรรดามือถือในบรรดาสมาร์ทโฟนนะครับการใช้งานทั่วไปเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยครับ Facebook ก็ไถ feed Facebook ได้ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดดีอยู่แล้วครับผม 5G นะครับ ขึ้น 5G เนาะเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G รุ่นแรกของทาง iPhone นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ก็การใช้งานก็ประมาณนี้ครับโหลดได้เร็วดีครับผมจะดูภาพซูมดูภาพเนี่ยครับก็เนี่ยครับ ใช้งานได้ดีปกติหายห่วงเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องการเล่นเกมตัวเกม ROV เนี่ยก็แน่นอนครับปรับสุดได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับผมก็คือตัวการแสดงผลอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูแล้วกันเนาะเนี่ยลำโพงแบบกระหึ่มมากครับกระหึ่มมาก ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับเนี่ยครับ ปรับได้แบบนี้เลย สนามรบก็เนี่ยครับเปิดได้แบบนี้เลยครับ feeling ในการเล่นไม่ต้องกังวลครับเล่นได้ดีมากๆ ก็ frame rate ก็อาจจะไม่ได้นิ่งอยู่ที่ 60 61 นะ ตัวนี้จากที่ผมได้ลองสัมผัสนะครับเพื่อนๆก็จะอยู่ 59 60 เนาะช่วงฟาร์มอะไรต่างๆ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับก็คือเล่นได้ดีปกติครับไม่ได้สะดุดไม่ได้แบบเฮ้ยแบบเล่นไปแล้วมีอาการ lag อาการอะไรเงี้ยก็คือทำออกมาได้ดี ความร้อนมีไหมความร้อนก็มีมาเช่นกันครับแต่ว่าเวลามีความร้อนแล้วก็ไม่ได้ทำให้ feeling ในการเล่นของเรามัน drop ลงนะครับสำหรับการเล่นเกม ROV เนาะส่วนตัวเกม PUBG Mobile ขออนุญาตเข้าให้ดูอีกสักหนึ่งเกมแล้วกัน ตัวเกม PUBG Mobile เนี่ยการตั้งค่ากราฟิกของเขาก็ถือว่าแน่นอนแหละ CPU เป็นตัวแรงนะครับมันก็ปรับได้เยอะอยู่แล้ว จากที่ผมได้ลองเล่นนะ <laughs> ผมชอบมากๆเลยนะครับ เวลาเล่นแบบปรับสุดเนี่ยโอ้โหตัวภาพตัวจอแบบ เนียนสวยใสแบบสมจริงมากๆครับเพื่อนๆ โอเค เข้าเกมได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ตั้งค่ากราฟิก จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ถ้าเราปรับสุดเนี่ย Ultra HD เนาะแล้วก็ frame rate ได้ที่ Ultra นะครับก็คือแบบ ในเรื่องการแสดงของเขาเนี่ยมันจะสมจริงนะครับเพื่อนๆก็คือมันสมจริงมากมันดูแบบดู real ดูแบบโอ้โหเหมือนเราอยู่ในหนังสงครามอะครับผมชอบเล่นผมชอบปรับแบบนี้นะแต่ว่า feeling ในการเล่นก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันครับมีความลื่นไหลมีความ smooth ดีความร้อนก็มีมาเนาะเพราะว่าเราปรับกราฟิกสูงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเน้นความลื่นไหลความ smooth แข่งแบบจริงจังนะครับก็ปรับกราฟิกลงมาที่สมดุลเนี่ย frame rate จะอยู่ที่สูงสุดนะครับลงมาดี frame rate จะอยู่ที่สูงสุด แต่ว่า feeling ในการเล่นตัวภาพตัวการแสดงผลเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี feeling ในการ touch ดีลำโพงเนี่ยโอ้โหอย่างที่ผมชมเลยครับเป็นลำโพงที่แยกมิติอะไรต่างๆ ได้ดีมากๆเสียงกระหึ่มมากๆเลยนะครับ feeling ในการเล่นเกม PUBG Mobile ทำออกมาได้ดีครับความร้อนมีแต่ว่า เหมือนตัวเกม ROV ครับก็ไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นแต่อย่างใดไม่ได้เจออาการแหลกอาการหน่วงเนาะความร้อนเขามีอยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องตัวชิปของเขาแน่นอนครับเป็นตัวแรงใช้งานได้ดีหายห่วงครับ iOS ก็อัพเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว 16.2 ครับก็ยังไงก็การได้อัปเดตตัวเวอร์ชันเนี่ยก็ยังได้อัปเดตต่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่า CPU ยังเป็นตัวใหม่เป็นตัวแรงรองรับ 5G ด้วยนะจ๊ะก็โอเคครับตัวชิปประมวลผลก็ถือว่าในปีนี้เนี่ยก็ยังคงใช้งานได้ดีใช้งานได้แรงอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัวกล้องครับผมกล้องหน้าเซลฟี่ของเขาเนี่ยความละเอียด 12 ล้านนะครับก็เป็นกล้องยุคใหม่เนาะก็ปกติก็จะเป็นความละเอียด 7 ล้านใช่ไหมครับพอเปลี่ยนมาเป็น 12 ล้านแล้วค่ารูรับแสงจะอยู่ที่ f 2.2 การรับแสงอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับการถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ก็แน่นอนครับสุดจัดอยู่แล้วในเรื่องฝั่ง iPhone เนาะก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 60 fps เลยถ้าเป็นในเรื่องตัวโหมด HDR Dolby Vision นะครับก็ได้ที่ 4K 30 fps ครับผมในเรื่องตัวการถ่ายงานคอนเทนต์นะครับกล้องหลังก็เช่นกันครับงานวิดีโอเนี่ยก็ทำออกมาได้สุดเหมือนกล้องหน้าเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็เขาเป็นกล้องหลังคู่นะครับเป็นตัวเลนส์ที่ใช้งานได้ครบดีนะสำหรับตัวผมเองผมก็ใช้งานอยู่ผมเป็นคนชอบถ่ายภาพมุมกว้างโอเคมีมาให้ครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.4 มุมมองการรับภาพอยู่ที่120 องศาก็เลนส์หลักของเขาเนี่ยความละเอียด12 ล้านค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 ก็ค่ารูรับแสงก็กว้างครับเก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดีอยู่แล้วครับผมดังนั้นการใช้งานตัวกล้องเนี่ยสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่ายังครบอยู่นะครับก็คือการใช้งานก็ใช้ได้ดีครับมีโหมด Time Lapse Slow Motion วิดีโอนะครับก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เนาะว่าจะเอาแบบไหนนะครับเพื่อนๆเอา 4K เอา HD อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่มุมกว้างครับผมก็ เป็นมุมกว้างที่ทรงพลังเนาะเวลาเราถ่ายมาแล้วภาพมันไม่บิดไม่โค้งไม่งอครับเพื่อนๆอันนี้เป็นปกตินะครับภาพถ่ายบุคคลตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนาะก็ทำออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับของทาง iPhone Panorama ก็มีมาให้ครับเพื่อนๆภาพถ่ายปกติถ้าเราอยากจะ ปรับอัตราส่วนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็มีให้เลือกสมมุติว่าคนทำคอนเทนต์ก็จะเป็นตัว 16:9 เนาะเพราะว่าเวลาเราทำคลิปหน้าปกก็ต้องเป็นแบบให้มันเต็มแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเลือก 4:3 เนี่ยเราก็ต้องมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับก็จะอยู่ตรงนี้จับเวลาอะไรต่างๆบวกทรงบวกแสงอยู่ตรงนี้ครับและเหนือสิ่งอื่นใดเลยนะครับในเรื่องตัวแกลเลอรี่เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะครับผมใช้งาน iPhone อยู่ผมชอบตัวแกลเลอรี่ของเขามากๆเลยนะครับในเรื่องตัวโหมดแก้ไขเนี่ยก็ถ้าเราแบบเฮ้ยไม่ได้อยากทำอะไรเยอะแยะนะครับให้เพื่อนๆกดแค่ตรงนี้ครับอัตโนมัติปุ๊บกดเสร็จสิ้นตัวภาพเนี่ยเขาก็จะปรับออกมาให้มันสวยให้มันเป็นแบบโทนเดียวกันนะครับเวลาเราอัพลง IG อัพลง Facebook เนี้ยตัวภาพของเรามันก็จะอยู่ในโทนเดียวกันครับซึ่งผมเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะปรับเองเรามีความรู้หน่อยอยากจะแต่งเองก็เนี่ยครับตรงนี้ก็ปรับได้ครับเห็นใน TikTok เขาก็สอนปรับสอนอะไรอยู่นะครับแต่สำหรับตัวผมเองแล้วสายง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็กดอัตโนมัติก็ปรับออกมาให้ได้สวยงามอยู่แล้วนะครับในเรื่องตัวกล้องครับก็โอเคครับสุดจ๋าทุกอย่างแล้วผม ไม่มีอะไรติแล้วก็กังวลนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาแล้ว 2 ปี 3 ปีนะครับ ก็ยังคงใช้งานได้ดี โอเค ถ้าเราไปเทียบกับตัวรุ่นใหม่ๆ iPhone 13 iPhone 14 แน่นอนครับ มันก็ อะไรมันมาใหม่มันก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเราก็อย่าไปเทียบแล้วกันนะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้เป็นยังไงบ้างสำหรับตัวผมเองนะผมก็ยังมองว่ามันใช้งานได้โอเคอยู่นะครับผม ในเรื่องตัวการใช้งานต่อเนื่องครับ ตัวนี้แน่นอนครับ iPhone 12 เป็นรุ่นที่รองรับ 5G รุ่นแรกนะครับ การจัดการพลังงานเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ดีเท่ากับตัว iPhone 13 iPhone 14 นะครับ การใช้งานทั่วไปภาพรวมแล้วก็ยังโอเคครับ ใช้งานได้ทั้งวันอยู่เนาะ ก็ใช้งานได้อึดดี แต่ถ้าเทียบกับตัว iPhone 13 ที่ผมใช้งานอยู่ตัว iPhone 13 เนี่ยจะใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ ดังนั้นก็เพื่อนๆก็อาจจะพกสายชาร์จแล้วกันอาจจะพก power bank แล้วกัน แต่เขาก็ไม่ได้กินน่ากลัวน่าตกใจจนแบบมันลดลงแบบฮวบๆนะครับไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ถ้าเทียบกันแล้วมันก็กินเยอะกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผมในเรื่องตัวการใช้งานต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้การชาร์จก็ MagSafe 15 วัตต์นะครับชาร์จไร้สายเนาะชาร์จไวก็ตัวหัวชาร์จของเขาเนี่ยถ้าเราซื้อหัวชาร์จที่เป็นหัวชาร์จ 20 วัตต์นะครับเพิ่มก็ ตัวชาร์จไปประมาณ 30 นาทีก็ได้แบตเตอรี่กลับมา 50%เลยนะครับ เพราะว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยเราต้องซื้อเพิ่มอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นแรกที่ไม่แถมหัวชาร์จมา ไม่แถมหูฟังมา แถมแค่สายที่เป็น Type C to Lightning มานะครับ เป็นกล่องบางรุ่นแรกของเขาแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อเพิ่มนะครับ ปกติหัวชาร์จ ก่อนหน้านี้เนี่ยขาย 690 ตอนนี้เนี่ยขาย 790 แล้วนะ ราคาเพิ่มขึ้นมา100เลยนะครับ การเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ยก็รองรับ 5G อย่างที่ผมพูดไปครับ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้ถึง Wi-Fi 6 เลยนะครับ ซิมเนี่ยก็จะเป็นซิมคู่เนาะเป็นนาโนซิมบวก eSIM นะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีคุณสมบัติการกันน้ำได้ในที่ IP68 ครับ ไม่เกิน 6 เมตร และก็นานไม่เกิน 30 นาทีครับผม ก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับเจ้า iPhone 12 นะครับ เป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับตัวผมเองแล้ว ถ้าผมมีงบประมาณนี้นะ แล้วอยากได้ iPhone ที่แบบเฮ้ยดีไซน์แบบใหม่เนาะรองรับ 5G อ่ะแบบเอาใช้งานได้อีกประมาณ 3-4 ปีเนี่ย iPhone 12 เนี่ยน่าสนใจมากๆครับเพื่อนๆ มือ 2 ก็สภาพสวยๆ ราคาหมื่นปลายๆนะครับ มือหนึ่งเนี่ยซื้อพร้อมโปรแบบ ใช้โปรที่แบบเราใช้อยู่แบบดูแบบดีๆอย่างเงี้ยโอ้โหราคาโปรโมชั่นเขาก็ลดเยอะเลย บางทีไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับเพื่อนๆแบบแต่ว่าเราต้องติดโปรเขาอันนี้เราก็ต้องทำใจยอมรับเนาะเพราะว่าเป็นเครื่องติดโปรนะครับราคาไม่ถึงหมื่นได้แบบ iPhone เนี่ยมาใช้นะครับผมว่ามันก็คุ้มครับมันก็คุ้ม ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยว่า iPhone 12 ยังน่าใช้งานไหมยังน่าใช้งานมากๆครับ iOS ก็ได้อัพเป็นแบบตัวล่าสุด การใช้งานต่างๆ ก็ยังคงทำออกมาได้ดีครับ ตัวกล้องการเล่นเกมรองรับ 5G อะไรอย่างเงี้ยครับยังคงแบบใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ หรือว่ากำลังตัดสินใจหาสมาร์ทโฟนสักเครื่องเอามาไว้ใช้งานแล้วกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะครับ จะทำเกี่ยวกับคลิปรีวิวมือถือประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วเป็นแฟนคลับอยู่แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ